แมวน้อยกับกล่องดนตรี ปุยฝ้ายเป็นลูกแมวขนปุยที่ขี้สงสัยที่สุดในโลก ดวงตาโตกลมสีเหลืองของเธอ มักจะจ้องมองหาสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ วันนี้สายตาของปุยฝ้ายไปสะดุดเข้ากับกล่องใบเล็กๆ ที่ตั้งอยู่บนหิ้งสูง นั่นอะไรกันนะ ปุยฝ้ายคิด เธอเขย่งขาหน้าแล้วก็กระโดด แต่หิ้งนั้นสูงเกินไป ปุยฝ้ายตั้งใจจะปีน แต่เธอกลัวว่าจะไม่ถึง ปุยฝ้ายตัดสินใจใช้แผนใหม่ เธอใช้กรงเล็บตะปบเบาๆ ที่ผ้าปูโต๊ะใกล้ๆ เผื่อว่าจะช่วยให้เอื้อมถึง ทันใดนั้นกล่องใบเล็กก็กลิ้งตกลงมา มันไม่แตก แต่ฝาเปิดออกนิดหน่อย แกรก แกรก เสียงเบาๆ ดังขึ้น แล้วตามมาด้วยเสียงดนตรีที่ใส ราวกับหยดน้ำค้าง ปุยฝ้ายหยุดนิ่ง ขนลุกตั้งชันเล็กน้อย หูทั้งสองข้างตั้งใจฟัง ข้างในกล่องมีตุ๊กตาตัวจิ๋วที่กำลังเต้นรำไปตามเสียงเพลง เสียงดนตรีนั้นช่างไพเราะและน่าหลงใหล สีสันของกล่องและตุ๊กตาสดใสราวกับสายรุ้ง ปุยฝ้ายลืมความกลัวไปหมดสิ้น เธอค่อยๆ ยื่นอุ้งเท้า ไปแตะที่ตัวตุ๊กตาเบาๆ เหมือนเป็นการเชิญชวนให้เต้นรำ เธอรู้สึกว่าเสียงเพลงนั้นเติมเต็มหัวใจของเธอ ทันใดนั้น ฟ้าใส เจ้าของตัวน้อยของปุยฝ้ายก็เดินเข้ามาในห้อง อ้าว กล่องดนตรีตกลงมาได้ยังไงนะ ฟ้าใสร้องขึ้นด้วยความประหลาดใจ ฟ้าใสไม่ได้โกรธเลยแม้แต่น้อย เธอนั่งลงข้างๆ ปุยฝ้าย หยิบกล่องดนตรีขึ้นมา แล้วไขลานใหม่เบาๆ ก่อนจะวางไว้ที่พื้นอีกครั้ง เพื่อให้ปุยฝ้ายได้ดูใกล้ๆ เสียงดนตรีดังขึ้นอีกครั้ง ปุยฝ้ายและฟ้าใสเอนตัวพิงกัน ฟังเสียงดนตรีที่งดงามนั้น ตุ๊กตาตัวจิ๋วก็เริ่มเต้นรำอย่างสนุกสนาน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา กล่องดนตรีก็ไม่ใช่แค่ของเล่นบนหิ้งอีกต่อไป แต่เป็นเวทมนต์เล็กๆ ที่ทำให้ปุยฝ้ายกับฟ้าใสได้แบ่งปันความสุข และเสียงเพลงที่นุ่มนวลร่วมกันทุกวัน